ยุงหลาย สวัสดีครับ ผมกับบ่าวสิงห์ หนองหมื่นครับ มื้อนี้ผมจะมาเฮ็ดทับทิมกรอบครับ เว้ย นั่งไปยุงก็กัด เพราะยุงบัดนี้ครับ นี่เอาใส่แป้งครับ ขยำ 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 ขยำ
สิกินได้บ่
ขยำ จักสิออกมาจั่งใดครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งเด้อครับ นี่มาโรยอันนี้ แปกออกก่อนจักหน่อยครับ มือใหม่ครับ บ่แม่นมือใหม่ดอก บ่เคยเฮ็ดครับ โอ้ย ทั้งกล้องทั้งหยัง ยุงบ่แม่นยุงครับ ยุงมันกัด บัดนี้เฮาชุบแป้งเสร็จ เฮาจะเอาไปต้มครับ ไปเบิ่งครับ ก่อนสิเอาลงนี่ครับ ให้น้ำมันร้อน ให้มันเดือดก่อนครับ ถ้าเบิ่งครับ อย่าเอาลงครับ น้ำเดือดแล้วครับ บัดนี้เอานี่ใส่ อู้ย กระเด็นใส่บ่เนาะ ใส่ลงไปแล้วครับ บัดนี้เฮาก็คนมาแหน่จักหน่อย โอ้ สีเป็นตาแซ่บเนาะครับ แต่สิเป็นจั่งใดบ่ฮู้แล้วนี่ <laughs> ครับ ถ้าเบิ่งครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ เฮ้ย อีเหมียว มึงสิมากินอันนี้ ทับทิมกรอบนำบ่ ให้มันอันนี้ก่อน ไอ้ดอก มันยังขาอยู่นี่ นั่น เปลี่ยนขาอยู่นี่ กินบ่ กินบ่ เอา กินก็กินซั่น ถ่าก่อนให้มันแล้วก่อนเด้อ เฮาก็ถ่าให้มันลอยขึ้นมาก่อนครับ ถ้าลอยขึ้นมาเฮาก็ตักออกครับ จักสิมาเป็นทับทิมกรอบหรือทับทิมนิ่มดอกนี่ <laughs> ถ้าเบิ่งเด้อครับเด้อ ว่าสิเป็นทับทิมกรอบบ่ นี่มันลอยแล้วครับ อุ๊ย เฮาก็ตักออก เฮาก็มาใส่น้ำเย็นครับ ตัวนี้ตักขึ้นเบิดแล้วครับ เฮาก็เอาตัวใหม่ลงครับ โอ้ย ยุงกัดขาครับ ใส่ลงไป อุ๊ย ยุงหลายครับ อยู่บ้าน ยุงก็บ่ค่อยย้านปานใด ยังให้มันกัดอยู่ครับ แต่ช้างมานี่แล่นหนีเลยครับ คั้นกะทิสดครับ บักพร้าวสดๆ ครับ ได้น้ำกะทิออกมาเรียบร้อยครับ ตักออก ตักออก ดูสีสันครับ โอ้ ควันขึ้นกุ้มๆ เลย วันนี้เฮามาเฮ็ดน้ำเชื่อมครับ ตั้งขึ้นไป อุ้ย ยุง ยุงน้ำเชื่อมครับ น้ำเชื่อมก็แล้วแล้วครับ บัดนี้เฮาก็สิมาปรุงกินครับ ว่าสิแซ่บบ่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ลองเบิ่งก่อนครับ ลองเบิ่งก่อน จุกรู ใส่ลงไป บัดนี้เอาน้ำเชื่อมใส่ครับ ใส่หน่อยๆ เดี๋ยวเป็นเบาหวาน อ๋อ อุ้ย บัดนี้ก็กะทิสดครับ กะทิสด บ่แม่นกะทิสดหรอกครับ กะทิมะพร้าวครับ อุ้ย อุ้ย มักมะพร้าวครับ ใส่สอง เสร็จ เอ้ย ยุงกัด ใส่น้ำแข็งครับ โอ้ย ยุงหลาย แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง เบิ่งสีสันครับ โอ้ พอใช้ได้อยู่ครับ พอใช้ได้อยู่ กรอบอยู่ครับ นึกว่าจะเป็นนิ่ม เอ้ย ยุงกัด มาครับ มากินทับทิมกรอบกันครับ โอ้ย ครับ โอ้ เย็นนิดๆ พอดีครับ แซ่บอยู่ครับ จั่งใด๋ก็ฝากติดตามผมด้วยครับ บ่าวสิงห์ หนองหมื่นครับ กินต่อก่อนครับ เดี๋ยวเขาจะมากินเบิดก่อน โอ้ โอ้ย สวัสดีครับ